ได้ลงมาก็ได้ของผม
เฮ้ย นี่งัดงัดงัด อ้าวเฮ้ย นึกว่าหลุด <laughs> อ้าวงัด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 
มึงยันหัวไว้ด้วยนะ
เท้า
ลำไหนพี่
นั่นน่ะ
เดี๋ยวเราจะมางาน SLJ นะครับ ไมโครจิก
ไหนพี่ตือมา
ระยองจัดอีก
อ๋อ
อ๋อนึกว่าอันนี้
ไหนก็
เชื้อพื้นเหรอ
เนื้อเนี่ยข้างบนกองเลยนะแค่ยอดกองครับ เดี๋ยวดูของผม
ก็ต้องมีบ้างแล้วเลยก็ไม่นะ
โดนแล้ว
นั่นไง
โอ้ย
อุ้ยข้างทาง
เมื่อกี้มันเหมือนไม่ใช่ตัวเดียวนะ
เออดิดึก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 หลายดึกเลย ขาดไปแล้ว
แล้วมันมีกระซ้ายแบบตัวเนินขึ้นมาเลยนะ
โดนแล้วโดนแล้วบอกแล้วเนี่ย
นั่นแหละ
เหยื่ออะไรครับ
ตัวเดียวกันแหละไมโครจิ๊ก NC
โดนแล้วครับ
ตัวเดียวกันแหละ
มีไปไอ้กองไอ้สั่งทะลุมา เฮี้ยนหมดแล้ว
นะ
ก่อนมีตั้งเยอะเลย
อุ้ย ว้า โดนแล้วโดนแล้วบอกแล้วเชื้อ
เฮ้ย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 
เหยื่ออะไรครับเหยื่ออะไรครับ
งึกงึกงึก
อ้าวไม่ทีนี้ทำกิน
ฮะ
ก็ไปกินมันน่าจะกิน
ใช่มันน่าจะแดกทีมันก็ไม่แดกทีนี้
โอ้กองเนี้ย
NC ครับ NC
อันนี้กองนี้บันทึกไว้เลยนะมือเหม็นเนี่ย
ทำไมครับ
นะ
นะกองนี้บันทึกไว้เลยนะในกองใหญ่ก็ได้นะกอง
ใหญ่ดิก็ โหแล้วครับ
บันทึกไว้ด้วยนะอันเนี้ย แล้ววันไหนเรามีเหยื่อเราก็ทิ้งมือเหม็น
เออมือนี่ก็ยังโบกองนะครับยังโบกองนะครับ โดนอีกแล้ว โอ้โหโดนแล้วครับท้ายก็โดนครับหัวก็โดน
หลุด เว้ย
แต่ว่าท้ายร้อง ท้ายร้องแล้วครับ
ท้ายร้อง
แต่ลองคุย
โอ้ย
อะไรวะเนี่ยไอ้เก๋าเนี่ย
อุ้ย
ตื้อมาเนี่ยว้าย
โดนแล้วครับโดนแล้วครับน้องครับ
ป๊อด
ครับ
อุ้ย
เฮ้ยมีน้ำหนักนี่
NC ครับ 15 กรัม
อุ้ยอะไร โอ้นั่นน่ะ อะไร
โอ้
บาซิบู
ทำไมไม่กัดไปคอ
บาซิบูนี่กัดไอ้ไมโครนี่วิ่งปี๊ดเลยนะ
เออ
ปลากัดไงครับ
เฮ้ย
ก็ปากงับ
หัวเรือยังไม่ได้เลย
หัวเรือ
ปลากัดไงครับ ปลากัดไงครับ พี่ชายได้บอกเลยปลากัดแบบไหน
ใช้เหยื่อเปลี่ยนให้มันดิ
เออ
ขายมันเลย
เฮ้ยใช้เหมือนกันนั่นน่ะ
เอาเลย โอ้
มึงเปลี่ยนมึงไวความไวมึงสูงมากเลยนะ
โถ่ไอ้โก้ ไม่ใช่ที่นั่นแล้วล่ะงั้นเป็นที่คน ไม่ใช่ที่ของ
ความไวมึงมากไวมากเลยนะไอ้โต๊ะแม่
ขายก่อนครับนี่
อืม
ได้
โอ้ดู
เรือบ่อนี้
รอยนี่ผ่านดิ
โอ้โห
มินตัวยังไม่โต โดดแล้ว โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีเถียงมีเถียง
โก้มึงดูพี่ชายเขาน่ะ
เรือพีจะร้องมากเลย
ปลากัดไงครับ
คนหัวเรือมัน
มันกินตั้งแต่ยังไม่ได้เคาะนะตัวนี้ <laughs> ลงไปรู้สึกได้เลย
มีขิงเลย้
โอ
เก๋ามาแล้วครับ
เฮ้ย พริกไทยอ่ะ
เกาจุดด้วย
เมื่อวานได้ไซส์ใหญ่กว่านี้อีก2 ตัว
เวสปลากัดไงพี่
ถอดสมุนไพรเลย
นี่ไง
นะนึ่งซีอิ๊ว ทอดสมุนไพรทำไงอีกอะ แต่ละเมนูแต่ละเมนู
งงทอดสมุนไพรทำไงอ่ะ
เฮ้ยเราต้องเอาเกล็ดมันไว้ด้วยนะ
ฮะ
เอาเกล็ดมันไว้ด้วยนะ
คอยเก็บมันฟูฟู
อ๋อเหมือนทอดไอ้ป๊อตนะ
มันทอดไอ้นี่มันทอดไอ้ เราหรือไม่เราขูดเกล็ดก็ได้ ขูดเกล็ดเหมือนไอ้น่ะเหมือนกระสูบอะเอาเกล็ดมาทอดอะ
อ๋อ
แล้วเราก็ใส่ คลุกสมุนไพรอะ ไอ้ซอส ตะไคร้ใบมะกรูด มีมัดจ้า มีมัดจ้า
มันแล้ว
ไม่เป็นแข็งดี
ไอ้ญี่ปุ่นใช่ไหม
ไอ้นี่เด็ก ของไอ้เมื่อกี้ของเมื่อกี้ลม
เมื่อกี้ลมเปรี้ยวเลย
เออ
ไหนเนี่ยซากเรือ ซากเรือครับซากเรือ
โดน
เอาเว้ยเอาเลยเว้ย
มีชิ้นนะมีชิ้นนะ
น่าจะใช่
อุ้ย
ใช่ใช่ใช่
โอ้โห
แล้วเราล่ะ
นะครับไมโครจิ๊ก NC 10 กรัม
โอ้
อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวแล้วเราล่ะ
เป็นพวงหนีครับ
เดี๋ยวไปพันเขา วิ่งไปหาเขาทำไม
เฮ้ยเก็บแล้ว
นู่นเลยพันตะกี้
ผมทำงานเป็น
โอ้ยโอ้ย แน่นอนนะอย่างนี้
กิจกรรม
20 กรัม เฮ้ยติดกันแล้วติดกันแล้ว
โอ้โห
โอ้โหไอ้นี่
โอ้ย
ของใครของผม
ของคุณนะประพันธ์ของผมทำไม เดี๋ยวยกขึ้นมาก่อน
ยกกันเลย ยกกันเลย ใส่เป้งเลย
ปีนี้เนื้ออร่อยนะใช้
ใช่
ทอดน้ำมันท่วมๆอ่ะ เนี่ย
เหมือนกระพงนะ
ร้อนๆแล้วไปไฟ
มันกินทีเดียวสองอันเลยฮะ แล้วทำไม
อยู่ไหมน่ะ
ฝาจะรู้แล้วฝาเพลงปิดหน่อย
เฮ้ยช้า
ผู้
โอ้ยกูตกทีละตัวนี่ดูสามตัว
สามตัวยังอยู่อ่ะโอ้โหยังโหด
โอ
เดี๋ยวกลางน้ำ
้
ไอ้ละแน่เลยกลางน้ำ ซัดเลยซัดเลย
มันกินไอ้นี่
ดูก่อน
หนูอยู่ไหนอ่ะ แบบอ่อนโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
โดน มันกัดอยู่นะ
โดนแล้ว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 กล้องไม่ได้ถ่ายครับ
สายใหญ่จัดอ่ะ ถ่ายอยู่
นู่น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 ใช่นู่นนู่น ถ่ายอยู่เหรอ
ถ่ายอยู่
แล้วทำไมหัวคิตตี้มันคุมนั่น
อันนู้นไม่ได้ถ่ายถ่ายอันนี้
อ๋อ
<laughs> ถ่ายหน้าอก
นี่อ่านที่โอเคโอเคโอเค อุ้ยเร็ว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 
กัด อยู่
โดนแล้วครับโดนแล้วครับโดนแล้ว
อยู่
ตัวน้ำบาย
นั่นไซส์ใหญ่จัด
โอ้ทำไทยยังไงครับ โดนแล้ว
ไซส์โตนะ
โดนกันทั่วครับโดนกันทั่วครับ ปลาอะไรครับ อีขนครับ
ปลาทะเลครับ
ปลาทะเลครับ
โอ้ย ขอมอบสักทีหนึ่งครับ
เฮ้ยโดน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 
อยู่ไหนครับโดนเหล้าขาวกันนะ
อะไรอีกอะ
อยู่ไหนอยู่ไหนอะ
เราขาวก็จะดีครับ
อยู่นี่ละอยู่นี่ละ
พี่อยู่ไหน
ไม่น่าไฟกันนะ
พี่อยู่ไหน
อยู่นี่อยู่นี่
เก่งอยู่นี่
เหมือนใกล้กันอยู่นะ
โอ้ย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 
ใกล้กันหรอพี่อยู่บนพี่อยู่บน
ฮะ
อย่าวนอย่าวน
พี่อยู่บน
ใช่ป่ะ
ใช่ของพี่อยู่บนอ่ะ
เอ
ไอ้ผมอยู่บนเว้ย
อ มั่วแล้วโก้
ไซส์แม่งตึง
มันตึงอ่ะมันไม่รู้อ่ะ
ขนแน่ๆ
ไซส์แม่งก็ตึงอ่ะ
ใหญ่เกินใหญ่อะ ตามแดด กองนี่ก็จะถึงกองแล้วอย่างเงี้ย
ไหนเขาอยู่ไหน
เดี๋ยวผมอยู่หลัง
มาแล้ว มันอยู่นี่ <laughs> สลับกัน
ไปยืไป ขอพระคุณยิ่งนะ
หมดเลยครับหมดเลยครับผมตัดต่อ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ถึงยังก็ โอ้โหให้มันตักเองด้วยเหรอพอดีปลาหลุด โอ้ยคนใหญ่กว่าอีก เฮ้ยสองหัวมานี่สองไว้สองหัวเฉยๆ เอาไป
ยกเลยบอ
มายัง
มาแล้ว ยกกันนะ
ไปใช้ลูกนี่มา
โอเค ครับ MicrojigNC ครับ ผงสีขน
นู่นขึ้นแล้วขึ้นแล้ว โอ้โหเสียวรอดไปเลยลูก คือรอยข้างนี้ นี่มันยังไม่กองใหญ่นะ กองใหญ่มันอยู่ตรงนี้ โดนแล้วเว้ยโดนแล้วเว้ย ต้องลากออกจากกอง
มาแล้วมาแล้ว กี้ไม่ดิ้นด้วยนะ
ใช้ทำอย่างนั้นก็พอดีไอ้โก้มันก็
อืม
เกรงใจโก้มันบ้างหรือว่าตาย
โก้มันทั้งแคทั้งใส่หนอนทั้ง สไลด์หนอนนะโชว์แล้วนะ
อะไรอ่ะ
มาแล้วมาแล้ว กะลีตี
ว่าแล้วมัน ม้วนแปลกๆ
โทษเก็บก่อน นี่ไว้
โอ้ไปถึงคาดไปถึงคาด
เดี๋ยวเกินพวกตกทีละตัว
มันไม่กัด
ก็หนามันตาย ให้รอให้รอ พวกคุณก็ ดื้อ
<laughs>
โดนแล้ว
โอ๊ยโอ๊ยทำไมตึงวะ
สับลงแบบ
ต้องเหยาะต้องเหยาะเลยนะ เคาะแบบเร็วๆไม่กัดต้องเหยาะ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 มา
เขาแบบอ่อยๆเลย
<laughs> เฮ้ยจ้า สีธงชาติ
เฮ้ย
สอยกลางน้ำสอยกลางน้ำ
ป๊อกไอ้ป๊อก
ไอ้ละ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 สอยกลางน้ำ
ป๊อกไม่วิ่งอย่างเงี้ย
ไอ้ป๊อกไอ้ป๊อก
เอาอี
เฮ้ยแต่เหมือนเนี่ยเหมือนไอ้ป๊อก <laughs>
ไอ้ป๊อกเอา
เหมือนไอ้ป๊อกอยู่นะ แม่งสอยกลางน้ำ เหินไปละเหินไปละ
โอ้ยเหินหาวแล้วเหินหาว หลบไปเขาก่อน
เอาละเว้ย น่าใจละเหินไปนู่นละ
ว่าวันน่าจะไอหลาน นี่ไม่เหินอย่างนี้เนาะ อะไร
ขน สีขน
ว้า เอ้ยนี่เหมือนอย่างนี้
โอ้ย เฮ้ย ไม่ขึ้น สีขน
เฮ้ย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 โอ้มากันตอนนี้กู
ปลาปลาปลา
เว้ย
นึกว่าติดกอง
โว้ย ก็เลยตี
จะแว้งไปหาเขาอีกไหม
ขนาดนี้พอแล้ว โก้ไงอะโก้
มันไม่เอาของผมหมดอ่ะ
เสียงแหบแห้งมาเลยนี่
โอ้
มาแล้วมาแล้ว
อุ้ย น้องอีเหี้ย
ปังมันอย่างว่าปลา
อุ้ย
โอ้โห
อุ้ย
ยังไงมันก็รุดพี่ มันไม่รุดหรอกนะไอ้ป๊อกอย่างเงี้ย ปิงปิดปิดอย่างเงี้ย
ต้องหันขั้นไปทางนู้นเดี๋ยวก็ไปพันกัน
ขาดไป 3 ตาติด
โอ้โหเหมือนกันเนี่ย
ไอ้ป๊อกแน่ๆ
พัด ป๊อก แม่งกดปื้ดปื้ดปื้ดเลยนี่ไง
3ตาติดเนี่ยมันกัดที่นี่ด้วย
พี่ ปื้ดแต่ผมนี่เลย
ทั้งพวง
ผมลงไปทั้งชุดเลย
อีกแล้วเหรอ
3 ตาติด
โหดโหดอ่ะ
หลัง
เอา
เอาอันนั้นปะ
ไอ้กอง
อันนั้นปะกอง
ปลากาลัง
ปากก็อยู่
ดูดิ
นี่หลุด
ฮะ
หลุด หลุดดิ
ปลามันใหญ่
หลุดได้ไงอ่ะ
เฮ้ยตึงจังวะ ก็มันนั่นแหละ <laughs> ใหญ่นะมึง
อะไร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 กัน
โอ้โหไอ้ตุ๊กแก
โอ้ย เฮ้ยฝรั่งตัวสวย
อืม หลุดไปตัววะ อย่างนั้นได้8 ตัว
ใจแล้วมั้งเนี่ย
<laughs>
กองมา
แรงเลย
โอ้เหรอ เฮียอากาศขาดไปเลย
จ้า โหท้องเขียว มันยังไม่ถึงป่ะ
เชื่อมา เชื่อดีไม่เหลือว่าแล้ว
นะ ดีซ
แล้วมันก็ไม่กัดของเราเหมือนเดิม
ี
โก้ลงเลยเร็ว ขอหน้าดินนี่โก้
จ้า
นี่เนี่ยคอหน้าดินเลย ขึ้นมานี่เจออย่างนี้แล้วก็ปล่อยลง
โอ้ยดูเชื้อดิ